เราเป็นเจ้าแรกเลยทำไมถึงเลือกการกลุ่มการตลาดครับธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดครับ
แฟนๆได้ดูเนี่ยก็จะมีหลายๆเวอร์ชัน
ครับ
นะครับในทีเป็นเรื่องของรสชาติแล้วก็คุณภาพของสาหร่าย
ครับ
นะครับสาหร่ายของเราเนี่ยก็คือมาจากแบรนด์เกาหลีนะครับโดยเราเริ่มมาชิตะเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับ
안녕하세요 ครับมาชิตะครับ
우리 마시타의
어, 저희가 처음으로 이렇게 먹거리
에메랄드 서 원에
ถ้าอยากไปก็ไปด้วยกันเลยครับ
다 같이
แล้วก็
ครับ
แบบตอนนั้นผมเคยเอามาชิตะกลับไปที่เกาหลีรอบหนึ่งแล้วครับแบบแล้วตอนนั้นทุกคนก็แบบชอบรสเผ็ดกันมากครับที่ผมชอบกินแบบชอบกินนะครับชอบกินชอบกินอาหารไทยมากเลยแล้วก็แบบ
ครับ ครับ
특징이라고 이렇게 맛이 되게 맛있었는데
네.
어, 태국에 와서 한국 맛이 조금 들어간 김을
그런 클래식한 맛이 진짜로 저랑 잘 맞는 것 같습니다. 네. 근데 다 맛있어요.
정말 저희에게 정말 좋은 기회라고 생각이 듭니다.
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของมาชิตะที่เป็น
ที่เจอไปนะฮะก็แสดงว่าเราชัดเจนด้วยคนไทยต่อไปครับผมขอเชิญผู้บริหารของเรานะครับคุณทิติพรครับธรรมาพิมุคุณ
앞에요. 뒤에 요.
โอเคไหมครับอ่า
ขวาค่ะ 오른쪽입니다.
โอเคนะครับ
뒤에도 봐 주시고.
ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับผู้บริหารของเราครับและเอ็น
감사합 니 다.
ซี ที ด้วยนะครับ
감사합 니다.
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับมือดังๆด้วยครับแม่ยังคงจำกันได้มาชิตะแปลว่าอร่อยมาหาหน่อยแปลว่าคิดถึงนะโอ้โห
ครับก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าวงบอยแบนด์เกาหลีนะครับ เอ็น ซี ที ก็เป็นวงที่มาแรงที่สุดณตอนนี้นะครับ
ครับ
สำคัญก็คือว่าในวงนี้นะครับก็คือมีน้องเต็นนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็น
ที่
ก็ก่อนอื่นนะครับในฐานะของตัวแทนสาหร่ายมาชิตะนะครับก็ขอขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆ เอ็น ซี ที ทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
버려지지 않는 미움과 나를 괴롭히는
혹시 보영ครับ
สวัสดีครับผมชื่อชยันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเต็นครับ
สวัสดีครับผมชื่อมาร์คครับ
잖아요. 어저께 저녁부터 기다리고 할게요.
เนี่ยอย่างแรกก็ขอขอขอบคุณมาชิตะนะครับ ที่เลือก เอ็น ซี ที พวกเราให้เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของมาชิตะนะครับ ก็พวกเราก็จะทำให้ให้เต็มที่นะครับ ก็ช่วยสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ ซื้อมาชิตะกินกันเยอะๆนะครับ จะได้เจอกันบ่อยๆ
เจอกันแล้วไม่นกแล้วเหรอ
คนคนไทยน่ารักจังเลย
อ๋อ นะยังโพสไม่เสร็จอีกเหรอเพิ่งพูดตั้งเยอะนี่ แต่ที่แน่ๆเร็วๆนี้ติดตามภาพยนตร์โฆษณาของมาชิตะ เออเออ
막고 어제가 오고 오늘이 어제 늘어진 자책만 가득한 채 You take it slow. 어머니 숨겨진 진짜를 봐. Open your eyes 조용히 open your 엉망진창 나도 날 모르겠어 어둡게 설치 내 밤마저도 편치 않은 어딘가에서 Open your eyes, eyes. Open your eyes 이제는 open your eyes.
อ่าเดี๋ยวเรามา
자, 중간 앞에 카메라 먼저 볼게요.
มองทางกลางเลยครับลำดับต่อไปนะครับผมขอเชิญครับ คุณเทพนะครับ สิงห์ทวานนท์นะครับ ร้องดังๆเลยนะ แล้วก็น้องๆที่ได้รับโปสเตอร์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบท่านนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัว standby
위에도 봐주시는 거 있는가?